สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Makeover รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมให้มีความมั่นคงทางการเงิน ร่วมเปลี่ยนแปลงไปกับเราในรายการ Money Makeover
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูการแต่งงาน
จริง
นี่เรื่องจริงนะ ดารงดาราแต่งงานช่วงนี้
ๆอ๋ออ๋ออ๋อ น้องๆผมเพื่อนๆผมเดือนนี้ผมก็ไปมีงานแต่งงานคิวงานแต่งงานอยู่สักสามงาน
เอาเหรอ
เลื่อนจากน้ำท่วมมา แต่เขามาตกฟากกันช่วงนี้พอดีนะ
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เขาบอกว่าปีเนี้ยมันปีปีมังกร
มีมังกรอีกแล้วเหรอ
ใช่ไหมปีนี้เป็นมังกรนี่ใช่ไหม ใช่ปีมังกร
ผมเห็นมังกรทุกปีเลย
จริงๆปีนี้เป็นมังกรจริงๆใช่
อ๋อเหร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 อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีเขาเรียกปีงูใหญ่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาอยากแต่งงานแล้วมีลูกให้ทัน
อ่าฮะ อ๋ออีกอันหนึ่งปีนี้สองห้าห้าห้า
อืม ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าถ้ามีชีวิตครอบครัวปีนี้มันจะแบบมีความสุข
อ๋อ
หัวเราะฮ่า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 
บอกให้ว่าไม่จริงหรอก <laughs> อ่ะทำไมวันนี้ทำไมวันนี้อืม
เอาแต่ แต่แต่จริงๆเรื่องแต่งงานเนี่ยมันทำให้มีความสุขได้ถ้าเกิดว่าแต่งงานไปแล้วไม่มีปัญหาด้านการเงินอะ
ครับ อืม อืม
เออนี่คือ นี่เห็นไหมมุกมุกเข้ารายการเป็นไง
ประเด็นคือก่อนแต่งงาน ประเด็นคือก่อนแต่งงานเลย
เคลียร์กันหรือยัง
เออ เคลียร์หรือยัง
เรื่องสำคัญเลยนะ
ถามหรือยัง มีตังค์จริงหรือเปล่า
ย้อนกันไปร้อยทั้งร้อยนะผมเชื่อว่าการแต่งงานของแต่ละคู่ที่เกิดขึ้นนะ
เออ ครับ
ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้อ่ะ
ไม่กล้า
ไม่นึกถึงเลยด้วยซ้ำไป
พอถึงเวลาก็ไปตบ
ส่วนมากก็จะแบบ
ตบตีกัน
<laughs> ส่วนมากก็จะแบบเออ น่ารักจังเลยสวยขาวหมวยอึม
จบ
จบผู้ชายดูหน้าตาดีหล่อฐานะทางบ้านดูดีเอาเข้าจริงนะพอแต่งปั๊บเอาแล้วไงคราวนี้ทุกอย่างมันเริ่มออกมา
อืม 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 อืม
เริ่มเห็นเอ๊ะผู้ชายมีบัญชีทำไมมันตัวแดงวะทำไมเริ่มมีตรงนั้นวะเอ๊ะรถนี่ผ่อนอยู่นี่วะเอาบ้านแล้วผ่อน
เออเออเออ อืม
ทุกอย่างบางคน
มันไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตา มันไม่ใช่เรื่องความรักนะมันคือเออ
เกินกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่เคยเคลียร์เรื่องเงินเรื่องทองกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นเทปเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูเลยว่าการวางแผนสำหรับคนที่จะวางแผนเรื่องแต่งงานอะไรก็ตามเนี่ย
อืม ครับ
จะยังไง
มีเรื่องการเงินการทองที่ต้องคุยกัน
อืม
ต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่องก่อนว่าจะวางแผนยังไงเธอมีเท่าไหร่ฉันมีเท่าไหร่เอามาเจอกันแล้วจะยังไง
กลัวไม่แต่ง กลัวไม่แต่ง
ผมมันก็ช่วยไม่ได้นะ
แต่ก็ต้องคุยแต่ก็ต้องคุยใช่
ถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วมันแต่งไม่ไหวคุณจะทนไหมล่ะถ้าคุณคิดว่าคือมันไม่ใช่อะไรพอรู้เขาแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเออเราจะเจออะไรกับชีวิตคู่ของเรา
อืม อืม
จะได้เตรียมตัว
รู้ก่อนดีกว่าแต่งไปแล้วแล้วค่อยรู้เดี๋ยวคุณจะหนาว
เออ เสร็จเขาแล้ว
เอออากาศนี้ร้อนด้วยนะตอนนี้เดี๋ยวหนาวคนชอบอีกเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
วางแผนการเงินก่อนแต่งงานครับทำยังไงวันนี้พี่โก้มีคำตอบครับ
มีวิธีการวางแผนอืม ถูกต้อง ครับ
บางคนเขาบอกว่าวันแห่งความรักที่แท้จริงเนี่ยนะ คือวันมาฆบูชา
อ๋อทำไมอ่ะไม่ใช่มาครับใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็พระพุทธองค์ก็
เอามาคะโอเค
นะ
เพื่อแผ่ความ
คือเออให้ความรักแบบ
คำสอนที่เป็นความรักให้กับเรา
อ๋อ
โอ้โห
ที่มันยิ่งใหญ่กว่า
อืม
ครับแต่ไม่ทันแล้วครับยุคนี้
เขาบอกฝรั่งเนี่ยมัน
ไม่เก็ต
มันไม่ใช่เพราะฝรั่งเนี่ยมันโรคจิต
เพี้ยน
ทำไมอ่ะ
ต้องมีวันแห่งความรัก
อืม
เพราะแสดงว่าวันอื่นๆนี่มันไม่เคยบอกรักกัน
เขาไฮไลท์เขาบอ
เขาก็มีสัญลักษณ์อะไร
หรือ
กรัก
บ้างแหมมันก็เป็นสัญลักษณ์
หรือหรือหรือวันวันวะ
วันขายช็อกโกแลต
วันแห่งความรักนี่เหมือนเป็นวันที่ทำนองว่าบอกรักแล้วก็แสดง action ใช่ไหม
action คือ
ก็แสดงให้เห็นว่ารักไง
ก็บอกรักกันไง ให้ดอก
แสดงให้เห็นว่ารัก
ให้ดอกไม้
อะไรคือ action
เอ
ในขณะที่ความรักเนี่ยมันให้กันได้ทุกวันอยู่แล้ว
วะ อ๋อ
ฝรั่งแสดง action วันนี้ของคนไทยแสดง action วันลอยกระทง
อ๋อแต่เมื่อวานนี้เราพูดคุยถึงเรื่องของ
อ่า
pre wedding คือคนที่จะ
อ่า
ครับ
plan แต่งงานก่อนเนี่ยจะต้องมี plan อะไรยังไงบ้างมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ก็ทำให้หลายคู่เลิกละไม่คิด
อืม เลิกเลยเลิกเลย
เลิกหมายถึงเลิกกันไปเลยเหรออ๋อนึกว่าเลิกกันเลย
ไม่คิดไม่คิดจะแต่งงานเลย ก็อาจจะเลิกกันเลย
ก็เป็นไปได้นะเพื่อนผมนี่ไง
เอ้าพอเอาประเด็นมาคุยกันน่ะ
จริงๆแฟนของเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเดิน
อืมอืม
ครับ
มาบอกบอกขอเลิกกันบอกทำไมเหรอเพราะว่าแบบอยู่ไม่มีอะไรเลย รักกันนะแต่ว่าแบบไม่เห็นอนาคตของผู้หญิงเขาบอก
ไม่แล้วแล้วแล้วไอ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 หลังแต่งเนี่ยความจริงมันต้องคุยก่อนแต่งนะ
อืม
คือมันก็มีหลายคู่ที่มันก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะคือความที่ตอนระหว่างเรารักกันเนี่ยเราไม่ได้รู้ประวัติทางการเงินของแต่ละแต่ละ family
อืม
อืมครับ
นึกออกปะ แล้วบางครั้งเนี่ยมันมีการคาดหวังเช่น ฝ่ายหญิงอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ย
ต้องรวยแน่นอน
ฝ่ายชายเนี่ยน่าจะ
ต้องมีพอมีบ้าง
อ่า
อ้าวนี่นี่
ในขณะที่สมมุติว่าฝ่ายหญิงอาจจะมีหนี้มีสินอยู่บางส่วนแต่ด้วยความความรักกันก็รู้จักกันคนสองคนเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่อง Family นี่เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยมันไปรู้เอาใกล้ๆจะแต่งอ่ะเช่นไปบอกรักกันเริ่ม plan ที่ผมว่าจะแต่งงแต่งงานเนี่ยไอ้ย่าเพิ่งมารู้ว่า
ครับ ในวันที่เขา
เฮ้ยก็มีหนี้สินอยู่นะ
อือฮึ
หรือบางทีฝ่ายชายมีหนี้สินอยู่อย่างเงี้ย ฝ่ายหญิงก็ไปคาดหวังว่าเฮ้ยฝ่ายชายมันคงโอเคไม่ฝ่ายชายอาจจะคิดว่าโอเคฝ่ายชายโอเคไงแต่เอาเข้าจริงเอาฝ่ายชายอาจจะมีหนี้มีสินอยู่
อาจจะมากลบหนี้อย่างเงี้ยเหรอ เออเออ ตาย
มัน แล้วทีนี้ก็ดันทุลังคำว่าดันทุลังคืออะไรอาจจะบางครั้งความรักมันบังทุกอย่าง
อือฮึ
มืดบอด
หรือหรือ
แต่งหน้าแต่งแต่งไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฝ่าฟันเอา
เดี๋ยวสู้กันเดี๋ยว
หรือเติม
ข้างหน้าอ่า
สู้กันเออ
เติมกว่านี้อีกนิดบางทีไม่รู้นะคือฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็คิดว่าที่บ้านโอเคอะแต่ที่บ้านก็เป็นการประเภทแบบเลี้ยงกันมาไม่เคยคุยเรื่องเงินกัน
ก็ไม่บอกเออก็ไม่บอก
ที่บ้านอาจจะมีปัญหาบางอย่าง
ใช่ถูกต้อง
แต่พอถึงเวลานั้นเขาก็ไม่เคลียร์กันอีกแล้วมันก็พลุงพลังกับ
อืม
เอ้
เราด้วย
อืม
ผมมีเพื่อนหลายคนเป็นแบบนี้นะ คบคบคบกันมาแล้วผู้ชายแบบโอ้โหดูดีตลอดเวลาดูเป็นไฮโซตลอดเวลาแต่จริงๆแบบ
ครับ
broke สุดชีวิต
อืม
อืมนะ
ไม่รู้ยังไง
บางที
ซึ่งมันมันมีความเป็นไปได้ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แล้วมันเป็นโลกแห่งความจริงมีเยอะที่ผมเห็นนะ
ครับ เอ้าเขาก็บอก
เอางี้แปลว่าอะไรแปลว่าต้องต้องต้องดูก่อน
แล้วพอ มันต้องคุยกันมันต้องเปิดใจคุยกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกระเป๋ามันมารวมกันเนี่ย
ฉันมีเท่านั้นเท่านี้
ผมเจอคำว่าอะไรนะรักชนะได้ทุกสิ่ง
อืม
เฮ้อ
ไหมเพราะว่าบางครั้งเพราะบางครั้งมันคืออะไรบางมีเยอะนะที่แบบสมมุติว่าฝ่ายชายเนี่ยพยายามฝ่ายชายชอบทำตัวแมน
ในความเป็นจริงไม่ใช่อ่ะ ครับ
นึกออกไหมทำตัวแมน
เอาแง่ดิพี่
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพอไปบอกรักขอแต่งเขาเรียกบางทีจับเสือมือเปล่าเลย
โชว์พราวโชว์พราว
คำว่าจับเสือมือเปล่าคือเอาละวะเดี๋ยววัดดวงข้างหน้า ก็เรื่องไอ้ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยเมื่อตอนที่แล้วเตรียมงานแต่งต้องใช้เงินใช้สินสอดใช้งานแต่งใช้เท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ยหยิบยืมชาวบ้านมั่งกู้
อืม
อ่าใช
personal loan บ้างนู่นนี่
่
อ้วกอ้วกแตก
มาโดยหวังว่า โดยหวังว่าเอาละวะเดี๋ยวถอนทุนตอนเงิน
ตอนได้
งานแต่ง
ช่วย
ซอง
ได้ซองได้ซอง
อ่าโดยได้ซอง
อ่า
หรือเดี๋ยวหวังว่าฝ่าย
ฝ่าย
เจ้า
หญิง
หญิง
หญิงจะคืนสินสอด คุณจะรู้ไหมว่าอ่ะผมถามตรงๆว่าเวลาฝ่ายมันจะคืนไม่คืน
พ่อแม่ของฝ่ายหญิงจะสินสอดจะคืนสินสอดหรือเปล่าไม่รู้
เขาไม่รู้จริงๆนะไม่กล้าไม่กล้าถามด้วยนะ
ไปบอกก่อนไม่ได้เหรอ
เออ
ใครจะกล้าไปถาม
คุณแม่เหรอคะ
ไปถามว่าเดี๋ยวผมให้คุณแม่สิบล้านแล้วคุณแม่คืนผมนะ
เออ
คุณกล้าพูดเหรอไม่มีทางหรอก
ไม่แน่
ให้คุณกล้าจริงเหรอ
คุณแม่ผมกำลังวางแผนอยู่ตกลงคุณแม่จะคืนหรือเปล่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องแบบ
สิบล้านเลยเหรอบ้าหรือเปล่า
ไม่สมมุติผมสมมุติมันเป็นเรื่องแบบ
โอ้
วัดใจอ่ะวัดใจอ่ะเรื่องพวกนี้แล้วถ้าเกิดคุณไปวัดใจกันขนาดว่าโอ้โหไม่มีอะไรในมือเลยเนี่ยนะแล้วเอาแล้วกูวัดดวงแล้วว่ากูก็ยืมชาวบ้านเข้ามาก่อนลงทุนบอกว่าเฮ้ยชีวิตคือการลงทุนเว้ย
อ่า ครับ
เออ
ชีวิตรักมันก็คือการลงทุน
เออ
<laughs> กู้หนี้ยืมสินมาหวังถอนทุนจากเงินช่วย
ตาย
ครับ
เสร็จ
เจ๊งทุกราย
เสร็จ
แค่ cover งานแต่งได้ก็รอด
โห
ก็ก็ถือว่า
เออนี่เรื่องจริงนะ
เดี๋ยวนี้ซองช่วยไม่ได้ไม่
บุญแล้วเดี๋ยวนี้
เรื่องจริง
ได้เยอะนะอย่าคิดว่าได้เยอะนะไอ้ประเภทซองละพันนี่น้อยแล้วนะ
เรื่องจริง